สวัสดีค่ะ อันนี้นะคะกับข้าวมื้อแรกที่มาถึงกรุงเทพนะคะ นี่เลย มาม่าหมูสับหนูยิ้มหนูแย้มกินอร่อยอร่อยมาก ก่อนหน้านี้กินไข่ตุ๋นไปแล้วหนึ่งถ้วยนะคะสองคนอันนี้กินมาม่าหมูสับ
เออ อร่อยไหมคะ
อร่อยไหมคะหนูยิ้มหนูแย้ม
โอ้โหอืม
อร่อย
กินมาม่าหมูสับทั้งบ้านเลย
ขี้เกียจออกไปข้างนอกอ่า
เพราะเอาง่ายๆแม่ปุ๋ยไม่รู้จักนะคะ เพราะว่าแถวนี้มันมีอะไรร้านอาหารอะไรตรงไหนก็เอาเซเว่นเลยนะคะ ง่ายๆ เมื่อกี้กินไข่ตุ๋นไปแล้วนะหนึ่งถ้วย
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวมีอะไรอีกมีข้าวเหนียวหมู
<laughs> เดี๋ยว
เอาวางไว้ตรงนี้
อย่าลากจานสิลูกอย่าลากจาน
อืม แบ่งกันกินนิดๆเอออ่าแม่แม่กับมาม่า
เป็นมาม่าต้มยำเหมือนของพ่อบอมเลยคนละหนึ่งถ้วย
เออ เออง่าย
ง่ายๆดีเพราะมาถึงเรามาถึงก็เกือบบ่ายๆแล้วเนาะ
ๆอืมแล้วก็นอนพักเราไม่ได้ไปไหน
เดี๋ยวพรุ่งนี้ <coughs> พาหนูยิ้มแย้มเล่นน้ำ
แต่ตรงนี้มันก็ดีนะคือมันมีทางลัดเนาะ
อืม
มันมีทางลัดตรงไป
อืม
ไปเซเว่นเลย
แล้วนี่น่ะเซเว่นอยู่นิด
ปกติซอยซอยจริงๆเนี่ยมันก็เดินไปอู้
ที่นี่นิดเดียวเอง อ๋อมันมีทางลัดไง
สามสามสี่ร้อยเมตรอะแล้วก็ต้องอ้อมกับวกกลับมาเซเว่นอีกแต่นี่คือมันเหมือนเขาเช่าที่หรือว่าอะไรไม่รู้นะ
อืม
โอ้โหอร่อยจังเลย
ฮะ
เลยใกล้เซเว่นเลยห้าสิบเมตรเลยโอ้โหหนูยิ้มโอ้โหเคี้ยวได้นะลูกค่อยๆกินลูกอร่อยขนาดนั้นเลยเชียวมาม่า
กินเลย หนูแย้มหนูแย้มช่วย
กินเยอะไม่ได้นะลูกมาม่าเนี่ย
วางไว้สิลูก อันนี้คือแม่ปุ๋ยอยู่ที่บ้านไม่เคยให้เขาทานเลยนะ <laughs> มาม่าแบบนี้ อันนี้
อืมกินไปก่อนเมื่อกี้ก็กินไข่ตุ๋น
ใช่
เขาบอกว่าให้
ไปละ
ใช่
ทำแบบนี้
อ๋อค่ะค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
อ่าโอเค
นี่หมาอยากทำแบบ
ใช่
อร่อยเลยเหรอ
ใช่เดินไปเซเว่นเนาะ
โอ้แล้วแล้วนี่ยืนยังไงเนี่ยฮะยืนอยู่ยังไง
อยู่บนโต๊ะเก้าอี้สูงอีกที่หนึ่ง
ยืนกันยังไง ไหนดูดิเออ
หรือบังตกค่ะ
ระวังนะ
หนูยิ้มทำยังไงอะลูกหนูยิ้มทำยังไงอะเบาๆสิลูกเบาๆสิก็กินที่หน้าตัวเองสิลูกไม่พูดไม่จาเลยนะสงสัยจะหิวโอ้ยยิ้มอย่างนั้นไม่ได้ค่ะลูกพี่ขาลูกไปสั่งไปสั่งตัก
อย่างงี้ สูงนะ เออ อันนี้กี่ห่อเนี่ย
ห่อเดียว
อ๋อหนึ่งห่อให้ให้ให้กิน
อย่างเงี้ย นี่อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยอันนี้ไง
ให้กินเล่นๆ
ไง
กินไปก่อนได้ไหมหนูยิ้ม ไหว
เต็ม
เออมันกระเด็นใส่ตาเลยเดี๋ยว
กระเด็นเสตาเหรอ เร็ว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 เดี๋ยวเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันแม่แม่เช็ด
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเอามือนี้มือนี้นะ นั่นน่ะแม่บอกให้ค่อยๆกินนะลูก
เห็นไหมค่อยๆกินเบาๆลูก
ได้ยังคะ
ได้แล้ว
โอเคยัง
โอเคได้ยัง
เออหนูยิ้มก็อย่ายืนอย่าอย่ายกสูงลูกเดี๋ยวตกซะ
หนูยิ้มอย่ายืน
อ่า
แต่ยิ้มค่อยๆนะลูก
เดี๋ยวจะเจ็บตาไม่ยิ้มทำเยอะแบบนี้ได้
อ๋อถึงว่า หนูยิ้มต้องคุกเข่าค่ะลูกไม่งั้นมันจะมันกระเด็นใส่ตาหนูแย้มค่ะลูก
อ่า อ่า
น้ำตาไหลเลย
<laughs> โอเค
อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ด้วยนะ